พี่น้องเอ้ย ผมย่างเข้าซอย ผมก็ย่างเข้าข้างวัดนี่แหละครับ เบิ่งเนี่ย ครับ ถามว่าเป็นตาย้านบ่ มันก็บ่เป็นตาย้าน มันมีไฟเป็นทางระยะระยะทางอยู่เด้อพี่น้อง เบิ่ง ผมสิเอาให้เบิ่ง นี่กำแพงวัด นี่รั้ววัด นี่คือรั้ววัดเลย ย่างไปเรื่อยๆ เป็นอภัยทานเนี่ยเนาะ ย่างมาเรื่อยๆ ซอยก็แคบ เดินให้เร็ว รถใหญ่ก็หลาย รถก็ อนาถาคักเด้ผม ซอยแคบๆ หนึ่ง รถก็หลายๆ ว่าคันยามมื้อเช้าเลยพี่น้อง ยังหลายครับ ผมสิบอกให้ เบิ่ง ไฟก็สว่างอยู่ดอก พูดถึงว่าเนาะ นี่แหละซอยที่ผมย่างเข้ามา ครับ ห้องเลิกงาน ได้ทำงานครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้คนใช้แรงงานทุกผู้ทุกคนสู้ต่อไปครับ แล้วก็พี่น้องชาวไทยทำงานที่ต่างประเทศนะครับ ทำงานต่างแดนสู้ๆ นะครับเด้อ เบิ่งเอาครับ คนเฮาเกิดมาเลือกเกิดบ่ได้ แต่ว่าเลือกสิ่งที่ทุกคนจะทำได้ ขอเป็นกำลังใจให้คนสู้ชีวิตทุกผู้ทุกคน และคนใช้แรงงานทุกผู้ทุกคนนะครับ ออกแต่บ้านแต่เช้า กลับดึกครับผม เพื่อจะได้เงินเขา ฝากถึงคนไทยที่อยู่ต่างแดนสู้ๆ เด้อครับผม บ่สู้เฮาก็จะเฮ็ดหยังเนาะ เฮาบ่แม่นคนมีสี คนมีศักดิ์มีศรีอย่างเพิ่น เฮาเป็นแค่คนใช้แรงงานนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนนะครับผม ไปเลย คลิปนี้สวัสดีครับผม